Că nici așa nu-ți place, ea mai tare. Zile, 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 zile.
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจากเพจเครื่องมือช่างนะครับจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมตัวนี้จะเป็นสว่านแบต 24 โวลต์นะครับเป็นแบตก้อนใหญ่เต็มๆนะครับผมในกล่องนะครับจะมีใบรับประกันมาให้1ตัวนะครับผม แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวเครื่องครับตัวนี้สว่านแบต 24 โวลต์ยี่ห้อ IMAX นะครับผมเป็นงานญี่ปุ่นแท้นะครับดูตัวเครื่องนะครับผมจะมียางหุ้มรอบตัวนะครับผม ดูหนานะครับงานดีมากีตาร์เลยครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวแบตกันครับผม ลองดูแบตนะครับความแตกต่างกับตัวนี้แล้วก็ตัวในตลาดทั่วๆไปนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวในตลาดทั่วๆไปเนี่ยแบตมันจะเล็กนะครับผมตัวนี้เราเป็นรุ่นแบตใหญ่นะครับ24 โวลต์เต็มๆนะครับผมเพราะว่าเป็นงาน Japan แท้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับใส่แบตให้เขาดูเลยครับผม ตัวนี้นะครับผมพอเราใส่แบตแล้วเนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่าแบตเนี่ยมันมี เต็มหรือไม่เต็มนะครับจะมีไฟบอกโชว์ด้านหลังนะครับผมว่ากี่ขีดนะครับเริ่มจากแดงส้มแล้วไปเขียวนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเจาะไม้ให้ดูนะเดี๋ยวมาดูการรีวิวการเจาะเหล็กให้ดูนะครับมาเดี๋ยวเราเจาะเหล็กหนาให้ดูนะครับผมวันนี้ เจ้าตัว IMAX 24 นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมีไฟ LED ด้วยนะครับผมตัวนี้ไฟ LED อย่างแรงนะครับ ตอนคืนนี้สว่างจ้านะครับผม เราใช้ดอกที่แถมมาในกล่องให้นะครับผม เหล็กหนาๆนะครับดูเจ้าตัวนี้จะเจาะลงไหมครับผม สบายๆนะครับผมถ้าเป็นตัวอื่นจะมีเสียงตีตีตีตัวนี้จะไม่มีนะครับมาลองเจาะไม้เนื้อแข็งให้ดูนะครับผมตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้หน้าสามเนื้อแข็งนะครับผม นะครับเจาะลงสบายๆนะครับ ไม้หน้าสามเนื้อแข็งนะครับผมเจ้าตัวนี้จัดการได้สบายๆนะครับผมลองดูนะครับ แบตใหญ่ 24 โวลต์เต็มๆนะครับผม พี่ครับบางคนเขาบอกไม่สะใจนะครับผมเจาะอิฐปูนอิฐก้อนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเอา IMAX 24 โวลต์นะครับเจาะกำแพงปูนนะครับผมกำแพงปูนนะครับกำแพงบ้านปูนดูกันเลยครับผมว่าเจาะเข้าไม่เข้าครับ IMAX 24 โวลต์ครับผม เต็มตานะครับพี่ ดูกันจ่าๆครับ ดูกันจะๆครับผม 24 โวลต์ IMAX นะครับปรับระบบกระแทกนะครับผมเจาะกำแพงบ้านนะครับผมปูนกำแพงบ้านนะครับเข้าสบายๆนะครับผม เรียบร้อย